ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 เป็นคลิปในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุย สถานะไม่ชัดเจนแล้วคนที่มีคู่สำหรับคนโสดแล้วก็มีคนคุยอาจจะเป็นแบบ vice versa ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะแล้วก็ผู้ที่เกิดราศีมังกรเราจะดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ท่านที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเดือนเกิด สามารถดูได้นะคะ บางคนอาจจะดูในเป็นราศีเป็นลัคนาอะไรอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะดูในศาสตร์ตะวันตก ก็สามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาด มันเป็นแค่แนวทางนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ บางเหตุการณ์อาจจะเกิดบางเหตุการณ์อาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้ ต้องขออภัยอาจจะมีเสียงดังรบกวนคนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ เอาล่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาดูซิว่า การงานของคนที่เกิดราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงมั่งนะคะ เรามาดูกันก่อนเนาะเรื่องการงานนะคะ แล้วค่อยไล่เป็นการเงินความรักสุขภาพเนาะ มาดูการงานกันก่อนค่ะ การงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ เดือนนี้คุณจะรู้สึกแบบปลอดโปร่งโล่งสบายนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆ ลูกจ้างต่างๆ รายเดือนรายวันได้หมดเลยนะ ตรงนี้ โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับองค์กรต่างๆนะ ดูเหมือนว่าตัวของคุณกำลังจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาคุณเสียใจเสียความรู้สึกนะ ในเรื่องของการงาน อาจจะถูกเอาเปรียบในเรื่องของ สภาพแวดล้อมในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือบางทีได้รับงานที่แบบไม่ยุติธรรมอย่างเงี้ยสั่งเราทำอีกแบบนึงแต่มาตำหนิเราแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ เดือนนี้คุณจะรู้สึกโล่งโปร่งสบายเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วเคลียร์ทั้งใจเคลียร์ทั้งงานนะแล้วก็เจ้านายรู้สึกว่าจะเห็นผลงานเราไม่ว่าหยิบจับอะไรจะทำอะไรก็ตามนะเขามองว่าเรามีความโดดเด่นและอาจจะมีในการเลื่อนขั้นหรือตำแหน่งให้เราก็ได้นะคะ อาจจะมีการประเมินปลายปีนี้ให้เราก็ได้นะ บางคนได้ย้ายแผนกได้ย้ายเขาเรียกว่าไง ย้ายจากตำแหน่งพนักงานเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะ บางคนก็ได้หมดเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการ คนที่ทำงานราชการเดือนนี้นะคุณรู้สึกจะปลอดโปร่งเหมือนกันนะแต่คุณจะหนักใจในเรื่องของคนที่มาขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนที่แบบสนิทคนที่เคยพึ่งพากันเนาะอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องดูดีๆนะ อาจจะมีในเรื่องการเซ็นสัญญาการร้องขอต่างๆนะคะ เดือนนี้คนที่ทำงานราชการถึงแม้งานจะปลอดโปร่งแต่หนักใจหน่อยนะ อดทนนิดนึงสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของกิจการห้างร้านต่างๆเนาะ มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ การงานของคุณเดือนนี้นะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรค้าขายอะไรก็ตามนะ คุณจะมีลูกค้าเก่าๆแวะเวียนมาถ้าคุณเป็น บริษัทจัดหาในเรื่องของที่ดินหรือการขายอสังหาริมทรัพย์หรือการจัดตั้งในเรื่องของหมู่บ้านพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะการขายเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดตั้งในทีมงานอย่างเงี้ย work มากเลยนะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อดูงานเยอะมากถ้าเป็นในพวกร้านค้าก็จะเป็นในเรื่องของการขายของสวยๆงามๆเสื้อผ้าเด็กชุดสตรีได้หมดเลยนะคะแล้วก็อาหารการกินที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะคะคนที่มีแบบธุรกิจเกี่ยวกับห้องพักห้องเช่าโฮมสเตย์นะคะที่พักอาศัยเนาะถือว่าโอเคมากเลยมีลูกค้าแวะเวียนมาทั้งเก่าและใหม่อาจจะเป็นการบอกปากต่อปากก็ได้นะคะตรงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคือ การตัดสินใจบางครั้งเราคิดว่าคนที่เข้ามาหาเรานะเขาหวังดีกับเราตลอดแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีเงื่อนไขหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าแอบแฝงอยากจะพึ่งพาเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆคิดดีๆเวลาจะทำอะไรกับใครนะต้องมีที่ปรึกษานะคะคุณยังไม่เหมาะในเรื่องของการลงทุนกับคนอื่นคุณเหมาะที่จะทำเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับตัวเองเนาะยังไม่ต้องมีหุ้นส่วนแต่ถ้าใครที่มีหุ้นส่วนระวังเรื่องการผิดใจกัน สำหรับท่านที่ค้าขายออนไลน์คนที่ค้าขายออนไลน์เดือนนี้นะถือว่ายังประคับประคองไปได้ถึงแม้ว่าลูกค้าอาจจะห่างหายไปมั่งแต่ว่าตัวคุณเองยังสามารถพยุงได้เนื่องจากว่ามีบริษัทหรือมีหน่วยงานหรือมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเห็นในเรื่องของการค้าการขายของเราอะนะคะก็จะอยาก support อยากจะลงทุนให้อยากลงทุนเพิ่มแต่อยู่ในช่วงระหว่างคุณตัดสินใจคุณยังไม่ ตกลงอาจจะดูเงื่อนไขอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนว่ามันคุ้มค่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะถือว่ายังประคับประคองไปได้นะเอาละทีนี้เรามาดูซิว่าการงานก็โอเคแล้วเนาะนะคะราศีมังกรนี้มาดูว่าการเงินของคุณเป็นยังไงมั่งนะคะ การเงินราศีมังกรเป็นไงมั่ง การเงินของคุณเดือนนี้นะอาจจะมีโชคนะโชคจากการเสี่ยงโชคจากที่พักอาศัยจากรถยนต์นะคะจากเลขทะเบียนหรือว่าเลขของคนตายที่เราฝันถึงนะคะเป็นญาติพี่น้องเป็นใครก็ได้ที่เราอยู่ดีแบบนานๆมาฝันถึงเขาก็อาจจะมีโอกาสแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อพวกลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตามให้คุณไปซื้อตามสถานที่ที่เป็นแบบโบสถ์วัดเก่าๆนะคะที่คุณไปทำบุญนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งคือเลขการเสี่ยงเซียมซีก็มีโชคได้นะตรงนี้เนาะอันนี้เราก็เล่นพอประมาณนะไม่ใช่บอกว่ามีโชคแล้วแบบทุ่มเต็มที่นะคะมันก็อยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคนนะคะการเงินของคุณอีกแบบหนึ่งให้คุณระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงถึงแม้จะมีโชคลาภแต่จะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณคาดไม่ถึงคือในเรื่องของ หนี้สินเก่าๆที่ยังคงค้างเช่นบางคนนะ ติดในเรื่องของเครดิตเนาะบัตรเครดิตต่างๆมันเหมือนกับว่าเราหาเงินมาได้เท่าไหร่คุณหาเงินเก่งอยู่แล้วราศีมังกรเป็นคนขยันเห็นไหมหาเงินมาเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยพอนะเพราะรายจ่ายของคุณเห็นไหมคุณพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมั่นคงอะนะคะเพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้ประคับประคองให้ดีนะถามว่ารอดไหมมีคนใจดีช่วยเหลือนะถ้าเกิดว่าเราเดือดร้อนหรือเราแบบคิดว่าหมุนไม่ทันอะ เราร้องขอได้จากผู้บังคับบัญชาจากผู้ใหญ่ แล้วก็ญาติสนิทที่เราแบบไว้ใจได้เพื่อนฝูงแทบจะไม่ได้เลยเพราะเขาก็ไม่มีเหมือนกันนะคะแต่คุณยังโชคดีที่ว่าโชคชะตามันกำลังหมุนเวียนไปในทางที่ดีนะอาจจะมีโชคมีลาภอย่างที่บอกแหละนะคะมากน้อยแล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งเนาะสิ่งที่ต้องระวังคือการตัดสินใจในซื้อสิ่งของที่แบบว่าชิ้นใหญ่ๆโตๆอย่าพึ่งนะคะเนี่ยประคับประคองก่อนเนาะ มาดูความรักค่ะเราจะดูคนโสดก่อนนะคนโสดโสดแบบสนิทเลยนะ โสดแบบสนิทเป็นยังไงมั่งความรักคุณ ถ้าโสดแบบสนิทนะบอกได้เลยว่า คุณยังไม่เปิดใจนะคะ คุณไม่เปิดใจเพราะที่ผ่านมาคุณเจ็บเหลือเกินนะคะมันมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วแบบทำให้คุณหลงรักเขาทำให้คุณแบบเสียความรู้สึกคุณเปรเขานะบางคนเข้ามาหาคุณด้วยความที่ว่าคบด้วยเรื่องเงินทองเข้ามาปุ๊บหาความเดือดร้อนมาให้เลยเพราะฉะนั้นคนโสดนะเดือนนี้คุณอาจจะยังอยู่แบบโดดเดี่ยวยังอยู่โสดอยู่อาจจะยังไม่มีใครเข้ามานะคะอาจจะทำเกี่ยวกับงานมากกว่านะคะแล้วก็นึกถึงแบบ เรื่องราวความรักเก่าๆนะคะแต่ถามว่าได้กลับไปหาคนเก่ายังไม่ได้กลับนะคนโสดนะยังทำงานยังเก็บเงินนะคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ย ทรัพย์ของคุณมันเหลือน้อยเหลือเกินคุณก็เลยแบบเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคนโสดถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีแต่เป็นต่างชาติแต่ไม่ถูกใจคุณก็ได้คุณอาจจะแค่แบบคุยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบมี status เป็นแฟนอะไรยังไม่มีนะและเขาคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับพวกราชการเนาะตรงนี้นะคะเป็นคนต่างชาติแน่นอนนะคะตรงนี้เอาละคนโสดก็จะประมาณนี้ที่มาดูว่าคนที่มีคนคบคนคุยเป็นไงมั่งแต่สถานะไม่ชัดเจนมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไง ถ้ามีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะเดือนนี้นะถ้าคุณหาคำตอบรอคำตอบจากเขาว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะได้คำตอบจากเขาว่าเราคบกันในสถานะไหนเราเป็นยังไงเป็นอะไรกันอย่างนี้นะ ขอโทษทีนะคะเสียงดังมากเลยบอกได้เลยว่าคนคนนี้เหมือนเข้ามาขายฝันให้กับคุณนะเหมือนแบบวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแบบทำให้คุณมองเห็นโลกอนาคตเลยว่าคุณกับเขาน่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคนคนนี้ไม่ได้โสดนะคะที่คุณคุยอยู่บอกได้เลยนะคะเป็นคนต่างชาติด้วยต่างชาติต่างศาสนานะคะเป็นคนที่แบบว่าโปรไฟล์ดีแล้วก็มีในเรื่องของฐานะการเงินการงานดีเขามีครอบครัวแล้วค่ะนะคะที่เขาให้สถานะ status เราไม่ได้นะคะเขามีครอบครัวแล้วแต่เขาอยากมีคุณอยู่ในใจนะคะเพราะฉะนั้นคนที่กำลังคบกำลังคุยอยู่ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เอาละ ต่อมามาดูในเรื่องของคนที่มีครอบครัวมั่งคนที่มีครอบครัวเป็นไง ราศีมังกรที่มีครอบครัว คนที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้นะคุณอาจจะห่างครอบครัวนะเนื่องจากว่าเรื่องการงานเนาะบางครั้งอาจรู้สึกไม่เข้าอกเข้าใจกันนะน้อยอกน้อยใจไม่มีความหวานนะแต่ไม่ได้เลิกลากันนะอาจจะมีแค่แบบงอนมีแค่แบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบใส่ใจน้อยลงเดือนนี้คุณต้องหมั่นเติมความหวานนะคะอย่าให้แบบขาดในเรื่องของความรักซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรก็โทรหากันพูดคุยกันว่างานยุ่งนะอย่างนั้นกินข้าวหรือยังโน่นนี่นั่นใส่ใจกันนิดนึงนะเดือนนี้อาจจะเกิดการน้อยอกน้อยใจอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพเป็นไงมั่ง ราศีมังกร สุขภาพของคุณนะบอกได้เลยว่าคุณอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับในเรื่องของโรคเก่ากำเริบเช่นเคยเป็นโรคกระเพาะก็จะปวดท้องแสบท้องนะเดือนนี้นะคะแล้วก็บางคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะบางคนนะจะเป็นโรคเกี่ยวกับสายตานะคะคอบ่าไหล่ก็เป็นได้นะตรงนี้นะคะเห็นไหมโรคเก่ากำเริบนะคะมันยังตัดขาดไม่ได้ยังหายไม่ได้นะมันยังแบบย้อนกลับมาหาเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ผิดปกติแบบมันมากเกินกว่าที่เราจะเยียวยาให้คุณแบบตรวจเช็คร่างกายสักนิดนึงนะตรงนี้เนาะเราอาจจะห่างในเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพนะอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหานะคะมาดูหน่อยว่าควรจะ ทำบุญเสริมดวงอะไรดีเดือนนี้นะคะ เอาละสิ่งที่คุณจะทำบุญเสริมดวงเพื่อให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคขึ้นนะราศีมังกรเพราะเดือนนี้ถือว่าทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะนะคะให้บริจาคเงินที่คุณแบบได้มาจากการทำงานเนาะจากอะไรก็ตามเป็นเงินที่แบบสุจริตนะคะบริจาคเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาการช่วยเหลือคนที่แบบยากไร้ตกทุกข์ได้ยากนะคะการบริจาคเกี่ยวกับมูลนิธิเกี่ยวกับพวกทหารพวกอะไรได้หมดเลยนะคะทหารผ่าศึกทหารพิการได้หมดเลยจะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพให้คุณยิ่งปังมากกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ราศีมังกรบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลเปิดแล้ว ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะเอาละนี่ก็คือเป็นดวงของผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2563 นะคะยังไงก็ต้องขออภัยเนาะถ้าเกิดว่ามีเสียงดังแล้วก็ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ